นี้จะมาเปิดของสะสม ซึ่งก็คืออัลบั้ม เพราะว่าไม่ค่อยซื้ออย่างอื่น คืออาจจะไม่ได้เยอะเท่าคนอื่น แต่ก็ถือถือว่าเยอะสำหรับตัวเอง เพราะว่าไม่ได้แบบชอบซื้อขนาดนั้น จะซื้ออยากได้จริงๆ หรือว่าแบบอยากซื้อมาลุ้นการ์ดอะไรเงี้ย ก็จะซื้อ ซึ่งอันเนี้ยคือเป็น feel แบบว่าไปรื้อของเก่ามาจากที่บ้าน แอบดูมาตั้งแต่ตั้งแต่รื้อมาแล้ว แต่ว่าเก็บมา react feel แบบคือใครเคยเป็นว่าแบบ feel แบบเก็บห้องแล้วเจอของที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้วก็นั่งเล่นกับไอ้ของที่ที่หาเจออะก็คืออันเนี้ยจะเป็นการแกะใหม่ในรอบหลายปี
อันไหนที่เก่าสุด จำไม่ได้จำไม่ได้มันก็น่าจะอันนี้ปะ บ้าน่าจะอันนี้แหละ อันนี้ใหม่แล้วนะ ไม่ก็อันนี้อันนี้อันนี้กูว่ามันพอๆกับ iKON อันนี้ แต่กูจำไม่ได้ว่าอันไหนมาก่อน
อ๋อ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
iKON มาก่อน
นึกออกแล้ว EXO เก่าสุดแป๊บนึง
ไอโซอยู่ไหน โอ้ยขอโทษด้วยนะคะอันนี้ปัญหาสุขภาพไม่เป็นไรเราคนเขาเข้าใจเขาชอบอะไรเรียวๆอ่ะกูหายโซแต่ EXO หาย
Three weeks later.
เออ นั่นแหละ อันอันนี้น่าจะเก่าสุด อัลบั้ม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ มันดูแบบ fragile อ่ะ
เหมือนเป็นสมุดโน้ต
เออ คือมันเขาจะทำเป็น feel สมุดโน้ตแบบ feel แบบ หนังสือรุ่นใดๆ เพราะว่าข้างหลังก็จะแบบมีรูปทุกคน
อืมอืม อืม
ซึ่งอันนี้ซื้อมาจากเกาหลี ตอนนั้นไปเกาหลีพอดี แล้วก็ EXO กำลังดัง ตอนนั้นยัง
ไปเกาหลีบ่อยมากแล้วจริงๆแล้วอะเหมือนเกิดที่เกาหลี
เออ ถ้าเกิดที่เกาหลีกูไม่นั่งคุยกับมึงตอนนี้หรอก ไปจำได้ว่าไปซื้อที่ห้างลอตเต้ยัง แล้วไอ้ชั้นล่างอ่ะมันจะเป็น feel แบบ เหมือนขายของติ่งอ่ะ ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
เออ
แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะ คือเหมือนเขาจัดเป็นแบบทุกอย่างเป็น EXO อ่ะ
เออ
เออ ก็คือมี standee มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ merchandise อะไรเงี้ย ตอนนั้นแบบพวกปากกาดินสออ่ะยังมีเลยของ EXO นี่คือเพิ่งกลับมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
อุ้ย
ก็คือได้การ์ดเลอี้ชิง
เป็นเหมือนแบบ feel feel บัตรนักเรีย
เออเออใช่ใช่เป็น
น
feel บัตรนักเรียนไหนลองเปิดดูรูปสิว่ามีรูปอะไร น่าสนใจ
นี่มาเป็นแบบแนะนำ member ก่อน
มึงเชื่อว่ากดกูไม่เคยดูเลยไม่เคยเปิดดูเลยด้วยซ้ำอ่ะ
แนะนำ member เป็นแบบ feel feel ขาย feel หนังสือรุ่นี
เฮ้ยแต่รูปด รูปดีมาก
เขา อันนี้เป็นธีมขาวดำ
เออใช่ใช่เนี่ยมันยาวเพราะว่ามึงเปิดละเอียดไปมึงเข้า
อ๋อโอเคครับครับครับ นี่ไงสมัย
นี่ใครใครทันเซฮุนทำแบบหัวสีลุ้งอ่ะ
เซฮุนหัวสีรุ้ง หัวใสไหมตอนนั้น
เออ ใครทันคือไม่เด็กแล้วนะ
แล้วเราล่ะ
เราก็ไม่เด็กแล้วไง แล้วก็มีซีดี
นี่ กิมมิกในซีดีสวยนะ
เออซีดีสวยซีดีสวยมาก
ข้างหลังก็
อันนี้ก็สวย
สวย
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องทำเป็นกระดาษกดขอโทษที่ที่ได้ไปด่าเขา
อ๋อเป็นคอนเซปต์
เออเออเออมันมันมันก็ดีแต่ถ้าบ้านไหนมีปลวกก็ก็เก็บดีๆแล้วกัน
เออ
ซึ่งเพลงอ่ะ Baby Don't Cry ในตำนาน
อังกฤษสำเนียงเกาหลี
คงลิช
คงลิช
เออ แล้วก็แล้วก็ Don't Go เพลงโปรดติ่ง EXO มาก แต่บอกว่าไม่ได้ติ่ง EXO คือคีป main ก็คือ main ก็คืออีอีนั่นแหละ ตอนตอนมันออกจากวงนี่คือแบบร้องไห้เศร้ามาก เพราะว่า keep main เนี่ยเศร้ามาก แต่ว่าตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยมึงจะไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไร แล้วก็น่าจะมา น่าจะมาอันนี้เลย อันเนี้ยอันนี้คือปี
จริงเหรอ
สองพันสิบห้า ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลิกเรียน พูดได้ไหมวะเออพูดได้แหละคือเรียนอยู่โรงเรียนหอวังที่เดินข้ามถนนไปแล้วเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวอะแล้วอันเนี้ยคือเกิดจากการไปเซ็นทรัลแล้ว บี ทู เอส อะแต่ก่อนมันจะยังมีขายพวกอัลบั้ม
อ่าใช่อัลบั้มเกาหลี
แล้วก็ เออ แล้วก็ซื้อเพราะว่าอยากได้การ์ดเมนก็คืออยากได้การ์ด L สรุปไม่ได้ได้การ์ดโฮย่าไอ้นี่ก็เลยไอ้นี่ก็เป็นคนบ้าจี้ก็เดี๋ยวกูซื้อด้วยเผื่อได้การ์ด
อ่า
L สรุปได้การ์ดโฮย่า
เหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าล็อตนั้นน่าจะโฮย่าหมด
พยายามหมด
อันนี้มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นแค่แบบซีดีแล้วมันก็จะเป็น photobook เลย อันนี้มันเป็นช่วงที่ เอส เอ็ม อะโปรโมทต่างประเทศหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
S เอสเอ็ม จะเป็นคนทำเออเป็นมินิอัลบั้มมีเจ็ดเพลง มันคืออัลบั้มเพลง Bad ซึ่งการถ่ายรูปมันก็ก็คือ feel แบบว่าไปเที่ยว เดี๋ยวนะ เหมือนไอ้มีมตัดหญ้า <laughs> ที่ข้างหลังเป็น
เออ ที่ข้างหลังใครทำอะไรก็ไม่รู้โฟกัสที่เรา
<laughs> คือข้างหลังจะไฟไหม้แล้วแต่ว่าเรายังเรายังตัดหญ้าอยู่อ่ะอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยลืมแล้วอ่ะ
ลืมไปแล้วอะไร
ลืมแล้วว่าแบบเป็นรูปแบบเนี้ยเหมือนแบบ
เออแต่รูปมัน mood ดีมากเลยนะ
เหมือนแบบเปิดดูครั้งเดียวไม่เคยดูอีกเลย
เออใช่เหมือนกัน รูป mood ดีมากเนี่ยรูปแบบ รูปคือ Gen Z อ่ะ
นี่นี่นี่
จริงๆแล้วอ่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเมื่อกี้
ทั้งๆที่มันผ่านมาสิบปีแล้วอ่ะ
ล็อกล็อกในนะมา
เออ นี่นี่ มาก่อนกัน
ล็อกใน ล็อกในมา
เออ นี่ เฮ้ย เป็น Gen Y ที่ถ่ายรูป Gen Z ได้ถูกต้อง
เจนสี่ เฮ้ยลูก
นี่ไง นี่ไงการ์ด ที่ออกจากวงไปแล้วด้วย เออ หมดแล้ว แล้วก็เป็น เป็นเนื้อเพลงเครดิตอะไรต่างๆ เออ แต่ว่า แต่ว่ารูป รูปดีกว่าที่ที่จำได้ เพราะ เพราะจำอะไรไม่ได้เลย รูป รูป Gen Z มาก แล้วก็ สองพันสิบห้า เนี่ย เป็นช่วงชีวิตที่ติ่ง iKON
เออ
หนักๆ แต่จำไม่ได้ว่า คือซื้อของ iKON เยอะมาก แต่จำไม่ได้ว่าอะไรซื้อก่อนซื้อหลัง แต่คิดว่าอัน อันแรกสุดเลยเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้
บ้อมเขียวบ้อมแดง
ซึ่งเอามาไหม
ไม่มาอยู่ที่เชียงใหม่
เออแต่ว่ามีเหมือนกัน
ตอนย้ายบ้านมีเหมือนบ้านมีบ้อมแดง
เราเล่าเหตุการณ์การซื้ออัลบั้ม
ตอนนั้นไปเกาหลี
ไปเกาหลีอีกแล้ว
นี่ไปเกาหลีคนนี้ไปเกาหลีแล้วก็ไปซื้อซื้อซื้อบั้มมาตอนนั้นมันขายอยู่ไหนใต้ดินปะ
ใช่ใช่
เออแล้วมันก็คอโทรมา
ขายใต้ดินคือสถานีใต้ดินนะไม่ใช่
ใต้ดิน
ไม่ใช่ตลาดมืดนะ
เออโทรมาตอนนั้นอยู่ร้านไก่ทอดละ
อ่าใช่
มันก็เล่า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  เล่าไปแล้วนี้ก็เลยพูดว่า เออมึงเอาบั้มแดงบั้มเนี่ย <laughs> มันต้อง มันต้อง
ก็คือขายขายคือแบบอยากหาเพื่อนซื้อ
เออ เออมันต้องทิ้งไก่ทอดกลับไปซื้ออัลบั้มสีแดงให้กลับมาให้
ก็คืออ่ะมึงมึงแกะสิ เดี๋ยวจะดูว่าจำไม่ได้ว่าข้างในมันเหมือนกันหรือเปล่า
มันจะให้ลุ้นให้ลุ้นโปสเตอร์หรือการ์ดอะไร something นั่นแหละ
ตัวนี้ออกมาจะเป็นซีดี อู้ เป็นเป็นคืออะไรทำไมของตรงนี้ Coney Island Adventure โปรโมท อ๋ออ๋อ เดี๋ยวค่อยดูว่าในซองมีอะไรรูปเหมือนกันปะ
อ๋อรูปไม่เหมือนกัน
สุ่มหน้าปก อ๋อ
อ๋อซูมเออรูปไม่เหมือนกัน
มี
มีอ่ะอันนี้มันอันนี้มันเป็นสองอัน แล้ว comeback อ๋อ debut full album แล้ว comeback อ๋อก็คือมันอันนี้คืออะไร เป็น photocard ปะอ๋ออ๋อมันก็จะเป็นรูปแล้วมันก็จะเป็น photobook ไอ้นี่แยกกันอันนี้ก็จะเป็นรูปในใน photobook ใช่ซึ่งรูปเหมือนกันมีรูปเดี่ยว
One eternity later.
อ๋อไม่เหมือนคนละฝั่งด้วยซ้ำเนี่ยคือไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันแบบ at all
การทำสองบัมที่ดีตัวอย่าง ตัวอย่างเนาะ
จริงคือคือลงลงทุนแบบว่า
คือถ้าเราจะซื้อแบบให้เก็บสองอันเราก็ต้องมีสิ่งที่แตกต่าง
อืมจริง อันนี้ก็คือเป็นการ์ดที่อ๋อก็คือเป็นเป็นเป็นโปสการ์ดเหมือนเหมือนแบบเขียนโน้ตอะไรได้ซึ่งในความเป็นจริงก็จะไม่มีใครกล้าเขียน
photocard โอ้
เหมือนกันปะไม่เหมือนอีกแล้ว
เออคอนเดบิวต์
อันนี้คือมาจากอันนี้คือมาจากเพลง Apology ส่วนอันนี้จะแบบมาจาก Airplane เออเฮ้ยประทับใจว่ะ
ไอเพน
นี่คืออัลบั้มเมื่อสิบปีก่อนนะ
จำได้
อุ๊ย อ๋อที่มันจะเป็นของแบบ member แต่ละคน
ใช่ใช่มันจะสุ่ม
อ๋อ
สุ่มว่าเราอ่ะจะได้ member ใครซึ่งกูจำไม่ได้ว่ากูแลกกับมึงหรือเปล่า
คือคือการสุ่มว่าได้ใครเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ์ดใบเดียวนะ มันคือสติกเกอร์แล้วมันก็คือการ์ดแล้วมันก็จะมี โพลารอยด์เหมือนเพิ่งซื้อใหม่แล้วมาแกะ
เขาไม่ได้แกะมานานมาก
เออ ของมึงคือสีแดงหรือสีเขียวนะ
สีแดง ซื้อสีแดงมา
เอานี้ก่อนแล้วกัน
เออ
อัลบั้มสองสองเวอร์ชันเหมือนกันอัลบั้ม New New Kids Bing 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 กับ B-Day เดี๋ยวนะ
มีอยู่สี่เพลง
ทั้งทั้งทั้งอัลบั้มมีสี่เพลงก็คือจริงๆมีสองเพลงก็คือ Bing Bing
เออ
B-Day แล้วก็ Bing Bing เวอร์ชันดนตรีกับ B-Day เวอร์ชันดนตรี
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
แต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่แต่น่าจะหลักร้อยแหละ
แต่อันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะมีขายใน บี ทู เอส น่าจะเข้าไทยไม่มั่นใจไม่มั่นใจแต่เหมือนจะเข้าด้วย
อ๋อเหรอ อันเนี้ยคือจำไม่ได้ว่าซื้อเองหรือพีมาแต่น่าจะพีมา
อืม อันนี้น่าจะเป็นอะไร
โปสเตอร์
อ๋อ New Kid Begin
ซึ่งโปสเตอร์จำไม่ได้ว่าเป็นมันเป็นสี off-white อยู่แล้วหรือว่ามันเก็บไว้นานก็เลยเหลืองซึ่งโปสเตอร์ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เป็นสี
คือใครที่จะทำอัลบั้มหลายเวอร์ก็ดูไว้อะนะ
อันนี้ขาวด
กูจะพูดทุกรอบ นี่ซีดีก็ไม่เหมือนกัน
ำอันนี้เหลือง
เอออันนี้ดำรูปก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วอ๋อนี่เขามีสติกเกอร์สติกเกอร์ก็ไม่เหมือนกัน
เออมีสติกเกอร์ มันเป็นเวอร์ชันสีขาวดำไหมเนี่ย
เออใช่อันก็คือก็คือไอเวอร์ชันเนี้ยจะดูแบบดูเท่ๆส่วนอันนี้จะเป็นสีอันเนี้ยไม่มีอะไรมากแต่ว่าก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นขาวดำ
สองเวอร์ชัน
เออ
อันนี้คือสมัยก่อนยังไม่ค่อยยังไม่มีสตรีมมิ่งต้องซื้อคอนเสิร์ตแบบอัดอัดอัดใส่ซีดี
อ่ะเออดีวีดีคอน
เออดีวีดีคอน ชอบซื้อมากนี่คือ photobook ของคอนเสิร์ต แล้วก็ ซีดีเหน็บอยู่หน้าสุดท้าย แล้วก็แล้วก็มีซีดีอันนี้อีก
แล้วมันมีซีดี
มีสามแผ่น ก็คือเป็นภาพแบบภาพคอนเสิร์ตนั่นแหละ
อันนี้มีสติกเกอร์
อ๋อ เออ ซึ่งน่าจะสุ่ม อันนี้ก็น่าจะสุ่ม
เออ
แต่อันเนี้ย อันเนี้ยรู้สึกจะแพง
แพงอยู่แล้ว ดี วี ดี คอนน่าจะแบบพันกว่าสองพัน
เออเออน่าหลักน่าจะหลักพัน
หลักพัน
แต่คือจำราคาไม่ได้ สักสักอัน แต่ก็ ก็ ก็ ก็ถือว่าคุ้ม ดี แล้วก็มี อันไหนอีกวะ อ่ะ กลับมาที่ ดี วี ดี คอนเสิร์ต ของ Infinite มี สามคอนเสิร์ต
ยุค ดี วี ดีคอน
เออ ยุค ยุค ดี วี ดี คอน ซึ่ง ซึ่งถ้าเรียงเนี่ย อันนี้ อันนี้น่า อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะเกิดก่อน อันนี้คือ คือคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกของ Infinite One Great Step Return ซึ่งอันเนี้ยมัน มันเป็นรอบ Return ก็คือรอบ รอบ encore นั่นแหละ ติ่งมาเป็นสิบปีเพิ่งรู้ว่าไอ้ One Great Step อ่ะ มันชื่อ คือชื่อทัวร์มันชื่อ One Great Step ใช่ปะมันล้อกับตอนที่ Neil Armstrong ไปเหยียบดวงจันทร์อ่ะ
อ๋อ
แล้วนิว นิวอาร์มสตรองอ่ะ เขา เขาพูดว่าการก้าวไปเหยียบดวงจันทร์อ่ะ
เออ
คือ one small step ของมนุษย์ แต่ว่ามันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
อ๋อ อ่า
ส่วนอันเนี้ยคือ World Tour ครั้งแรก ก็เลยแบบเอาตั้งมาล้อกันว่าเป็น one great step เลย ก็คืออันนี้คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ของ Infinite เออพอเปิดออกมา
เออ ของ Infinite
คือแพ็กเกจดีนะไม่กองแก๊งด้วย แล้วก็มันก็จะแบบมีซีดี มี มีซีดีสาม สองแผ่น
อืม
ก็ดีซีดีสวย แล้วก็มีรูป
เอส เอ็ม เริ่มเข้ามามีบทบาท
ใช่ เออ อันนี้ก็ เอส เอ็ม แล้ว อันนี้ เอส เอ็ม Culture and Content อันนี้น่าจะ P มา ส่วนใหญ่ ดี วี ดี Con น่าจะ P มา แล้วก็อันนี้ อันนี้ที่ซื้ออันที่สอง อันนี้คือ คือแฮยอลืมก็คือ มันชื่อ That Summer Concert อันนี้คือสอง
อ๋อ
คือมันจัดสามรอบ หมายถึงว่าจัดสามครั้งอะก็คือมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่เป็น feel แบบว่า เป็น chill เออ เหมือนเป็นอะคูสติกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะจัดในเหมือนโรงละครเล็กๆอะเออ
เออเออ
แต่ว่าจัดเจ็ดวัน <laughs> ก็คือเจ็ดวันเจ็ดคนใช่
เจ็ดวันเจ็ดคืนมหรสพ
เออ <laughs> ก็คือมีมี member เจ็ดคนก็คือเหมือนแต่ละวันอ่ะจะเป็นเหมือนเหมือนมีโซโล่ของคนนั้นอะไรเงี้ยใช่
เออ แต่ อ๋อของแต่ละคน อยากดูโซโล่ทุกคนต้องซื้อเจ็ดรอบ
ก็ใช่ <laughs> แต่ว่าเราไม่ต้องซื้อเจ็ดรอบถ้าเรามีสิ่งนี้อ่า
แต่เราไม่ต้องซื้อเจ็ดรอบเรามีอันนี้
ใช่
เราจะได้ดู member เจ็ดคน
ใช่ ใช่ ก็คือเหมือนแบบเขาก็จะแบบมี story ของแต่ละคนอะไรเงี้ย แบบ feel แบบว่าสู้ชีวิตนิดนึง ก็คือเนี่ยมีสามแผ่น
เพราะว่าเจ็ดวันเจ็ดคืน
เจ็ดวันเจ็ดคืน
ถึงแม้ว่าเขาจะตัดตัดตัดมาแล้วก็ตาม
ซึ่งเอาจริงๆคอนเสิร์ตสมัยก่อนร้องไม่เยอะนะ ร้องแค่สิบเก้าเพลงเอง แต่สมัยนี้คอนอะไรไม่รู้สี่ห้าชั่วโมง
อ๋อ มันมีลูกเล่น มันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนที่ตั้งรูป อ๋อ อันนี้คือ Transformer ร่างได้ ใช่ อ๋อ คือมันมีลูกเล่นแต่ว่าถ้าถ้าถ้าแกะแล้วไอ้เนี่ยพังไปเลย มันจะมันจะสามารถเป็นเหมือนแบบเป็นที่ตั้งรูป เออ ใช่ ไอ้ที่ครีเอทีฟคนเกาหลีนี่แม่งสุดจริง
อันสุดท้ายแหละของของคอนเสิร์ต Infinite คือ Infinite Effect World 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 Tour ครั้งที่สอง
อันนี้เริ่มมีกลิ่นอายปัจจุบันเริ่มมีแบบ
<laughs> กินอายปัจจุบัน โอ้เมื่อกี้มันโบราณวัตถุหรือไงวะ
อ่ะเริ่มแบบวิงวิงวิงไง
บูมแรง ก็ก็มีมีซีดีแล้วก็มี photobook อีเหี้ยอะไรวะเนี่ย สี่แผ่น
ซีดีสี่แผ่น
มันให้ดูอะไรวะ อ๋อ มันมันจะเป็น ดี วี ดี กับ ซี ดี
อ๋อ
ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่า ดี วี ดี กับ ซี ดี ต่างกันยังไง
ก็ ดี วี ดี มันจะเหมือนแบบว่าละเอียดกว่าแล้วก็แบบว่าความจำมันอาจจะเยอะกว่าซีดี
อ๋อ เนี่ยแต่ว่าแต่ว่า ดี วี ดี อ่ะมันมียี่สิบห้าแพ็คอันนี้มีแค่สิบเก้า
ก็
เออไม่รู้ต่างกันยังไงต้องกลับไปเปิดดูซึ่งไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วด้วยซ้ำผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วหลังจากนั้นคือ
ยิ่งใหญ่
อันนี้ดูยิ่งใหญ่อันนี้คือสองเวอร์ชันเหมือนกัน มันคืออัลบั้มเดียวกัน
อ่าอ๋อไอ้ที่มี collab
ที่เป็น Lo Siento ที่เออที่กับนักร้องที่ร้องภาษาสเปน
เออโรเซนเตอร์ จะมีซีดีอยู่ข้างใน
อ่ามีสิ อ๋อ
ซีดีก็มีรูปเม
อ๋อคืออ๋อเอออันนี้จำได้แล้วอันนี้พี่มาเพราะว่าซีดีอ่ะมันสามารถเลือกหน้าเลือกหน้า member ได้
อ๋ออันนี้เป็นการ์ดอุ้ย
อะไร เอ้ยอ๋อได้การ์ดได้การ์ด main ได้การ์ด main แล้วหรือว่าอันนี้คืออันที่เลือกก็เลยแบบล่าได้อันนี้คือการ์ดชินดงแต่ว่าซีดีเมื่อกี้หล่อมากเลยอะ ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามันมีซีดี ซีดีหล่อ จริง อ่าอันนี้แวะมาหน่อยอันนี้ไม่ใช่ ดี วี ดี คอนเสิร์ตแล้วอันนี้เป็นหนัง feel แบบ documentary
อ๋อของ Infinite
ของ Infinite คือสมัยก่อนยังไม่มี documentary Netflix ยังไม่มี
อ่า
ก็เลยแบบเป็น feel แบบค่ายทำค่ายทำเองแล้วก็ข้างในมีโปสเตอร์ด้วย ซึ่งโปสเตอร์แบบไม่ได้บางๆนะคือโปสเตอร์คือดีนะ คือเป็น feel แบบ โปสเตอร์หนังอะไรใดๆเออดูญี่ปุ่นเออใช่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 ดูญี่ปุ่นแล้วก็มีสองแผ่นแล้วก็มี
หนุ่มญี่ปุ่น เป็น feel หนุ่มญี่ปุ่น
photobook ซึ่ง photobook คือรูปอะไรจะเป็นรูป feel แบบว่าแก๊งชายแท้ แก๊งเพื่อนชายแท้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบอย่างนั้น เพราะว่าถ้าถ้าตอนนั้นถ้าไม่ซื้ออะไม่มีใครแอบเอาดูดมาลง YouTube นะ ก็เลยต้องซื้อ
ไม่มีให้ดูแล้วคือ
เออไม่มีให้ดู อ่ะน่าจะของกูน่าจะไอ้นี่แหละมันน่าจะเราก็เข้าสู่ยุคยุค WANNA ONE
ยุคทอง
ยุค
จริงๆมีบ้านชมพูที่เป็นเหมือนวัวแรกแบบ
บ้ามชมพูคือ energetic
เนจติเออจะอยู่ที่อีกบ้านหนึ่งเออแต่อันนี้คือมีเป็นเหมือน
อืม
บัมน่าจะแบบสุดท้ายอะเป็น Power of Destiny อันนั้นอันเนี้ยที่ขั้นแบบที่รับสายรับตัวเนี้ยก็เป็นแบบสุ่ม
อืม อืม
เออสุ่มว่าแบบจะได้ใครอันนี้ได้มินฮยอน
อืม เฮ้ยดีอ่ะ
อุ้ย
<laughs> อะไรตื่นเต้นเหมือนกัน
เออตื่นเต้นอะแบบเหมือนแบบนานมากแล้วที่แบบ
ไม่ได้แกะ
เออตอนนี้คืออะไรอ๋อมันติดมากับอันนี้อยู่แล้ว
เราเราเราแกะออกเลย การเป็นแบบว่าเออเป็นปกเออ
อ๋อแต่ว่าเป็นแบบใส
แล้วใครเป็นลืมไปแล้วด้วยว่าเคยได้ใคร เออก็เป็นแบบ
วิแต่การ์ดดีอ่ะ
อันนี้ก็แบบสติกเกอร์เออเป็นสติกเกอร์แล้วเป็นแบบสแตมป์ออกมาเป็นเป็นรูปสแตมป์
เอาเป็นสติกเกอร์เหรอ อ๋อ
อันนี้ก็เป็น lyrics book เป็นเนื้อเพลง
ดีมาก เออเออเออ
อืมเหมือนมันมีอะไรเออเหมือนมันมีอะไรอีกสักอย่าง
มีอีกเหรอ
เป็น Golden Ticket ที่มันเป็นข้าวน้ำเออ
จริงเหรอ
อึ้งอึ้งไม่เคยเจออะไรแบบนี้ จำไม่ได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าซีดีกับ photobook พวก WANNA ONE ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะแบบดูโตเมื่อเทียบกับแบบ
อืม อัลบั้มก่อนๆ
ก่อนๆใช่ก่อนๆเออเพราะว่าก่อนๆแบบพวกช่วง
อืมอันนี้อันนี้ดูโตมาก
energetic ก็จะเป็นรูปภาพแบบน่ารักน่ารักซน
Energetic ก็คือแต่งตัวเหมือนไปเรียนที่วรรณสอน
ๆแล้วก็บ้าม่วงมันจะม่วงมันจะมี
บัมม่วง
มันจะมีม่วง
บัมม่วงคือบูมแมลงวะวะ
เอออย่าฟกเฟอยู่
อ๋ออันนั้นดูสดใส
ส่วนมันจะมีชุดที่เป็นตาม เอ็ม วี อะที่เป็นเป็นเป็นองค์ใส่ใส่พวงมาลัยอะ
อ๋อไอชุดม่วง
ที่ห้อยเหมือน เหมือนนักร้องหมอลำอะ เอ้ยไม่ใช่รองเท้าลูกทุ่งไม่ใช่หมอลำ ไม่รู้ได้ I promise you อะ
ๆไม่เห็นเคยรู้เลย
feel feel เฮ้ย feel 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 นั้นมันจะมีม่วงเข้มกับม่วงแบบว่าม่วงแบบว่า เป็น purple กับ violet อะเออ
อ๋ออ่าอ่าโอเคโอเค
นั่นแหละก็
หมดแล้วเหรอ WANNA ONE
WANNA ONE มีแค่อันเดียวที่อยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ อ่าอ่าโอเคมี WANNA ONE
ที่
อันนี้น่าจะอันสุดท้ายจริงๆเพราะว่าเป็นดีวีคอนเสิร์ตอีกแล้ว
เออทีต้องทีมา
อันเนี้ย
บินไปซื้อเองที่เกาหลี
พีไม่ไม่อันเนี้ยพีเองครั้งแรกไม่ใช่พีกดจากเว็บเกาหลีเองครั้งแรก
อ่า อ๋อ
คือกดมาอันเดียวเลยแบบแล้วก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะโดนภาษีหรือเปล่าแต่ก็ไม่โดนแต่ว่าแต่ว่าก็จุกอยู่ก็คือพันห้ารวมค่าส่ง
ก็ถือว่าแพงเลยนะ
ก็แพงพอกดมาจาก G Market ซึ่งอันเนี้ย packaging ดีมากมันเป็นพลาสติก
แข็ง
จริง โอ้ยเอาไม่ออก
อินโซ
แต่คือให้ของมาเยอะนะอุ้ยอันนี้น่ารัก
อะไรแผ่นรองเมาส์
น่าจะแผ่นรองเมาส์อ่ะ
มันชอบให้แผ่นรองเมาส์เนาะ
เออ อันนี้คือแผ่นรองเมาส์ที่ที่ค่อนข้างเหมือน fan-made นิดนึง
เออ
เหมือนแบบเหมือนของแจกอ่ะ
จริงทำแบบรูปแบบแต่งรูปน่ารักน่ารักอ่ะอุ๊ย
เออ นี่คืออะไรอ๋ออันนี้คือรูป
การ์ด
รูปแยกเออ
อ๋อ
หล่อมาก แล้วก็คือแบบไม่อันนี้ไม่ต้องสุ่มอันนี้ได้ทุกคน โอ้โหโอ้โอ้ my god เออก็หล่อทุกคนจริง
ก็หล่ออยู่แล้ว
โอ้วิชวลระดับเลย
เดี๋ยวพอแล้วอย่าอวยมากเดี๋ยวโดนโดนด่าคอน photobook คือหนักหนักมากไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่แต่หนักอ๋อแล้วมีสามแผ่นแล้วซีดีอ่ะคือเป็น O N E หนึ่ง
แต่ว่าวันวันมันจะมีนี่ด้วยกิมมิคที่เป็นแบบเลขยกกำลัง
อ๋อเออใช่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 เออเออเออ
หนึ่งยกกำลังสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่ง
ใช่ใช่
มันก็จะแบบว่า ว่าเหมือนก่อนมันก็จะเออมันจะแบบว่าหนึ่งหาร
แต่ละบั้มมันจะไม่เหมือนกัน
x เท่ากับหนึ่ง
อืม ก็คือทำทำยังไงก็ได้สุดท้ายมันเท่ากันหนึ่งอยู่ดี
ก็หนึ่ง เพราะว่า WANNA ONE
เออเพราะว่ายองวอนมี WANNA ONE อ๋อเดี๋ยวยุค WANNA ONE ยังมีอันนี้อีก อันนี้คือไม่ใช่ official นะ อันนี้คือซื้อจากบ้าน fansite
อ่า
ใครรู้จักบ้าน fansite บ้าง
อ๋อนึกออกแล้วเขาจะแปลของเออ
มันจะมีบ้านที่เราชอบเออคือเหมือนแบบว่า แบบว่ามันแต่ละบ้านอ่ะ เขาจะถ่ายแบบแบบ
แต้มแต้ม
เออ ถ่าย fancam แล้ววิธีที่เขาใส่ฟิลเตอร์ หรือว่าวิธีที่เขาตัด หรือว่าย้อมสีอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นน่ะชอบ Higher กับ Moon Landing มาก
เหมือน
อยากรู้มากว่ามีทีมงานกี่คน <laughs> แม่งถ่ายมาหลายมุมมาก พอหมดสิ้นปีอะไรเงี้ยเขาก็จะทำ
รวมรวมภาพ
เออรวมรวมมาใส่มาใส่แผ่นอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้คือมึงเวอร์มากอ่ะ ไม่แพ้จะเห็นของ official อยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็มีมีบอกว่าเป็นว่ามีเพลงอะไรบ้างเอองานอะไรเพลงอะไร stage ไหน แล้วก็รวมเป็นแล้วก็มี photobook ด้วย
อันนี้คือแบบถ้าถ้าอยากซื้อที่หลังก็คือไม่มีแล้วด้วย เพราะว่า <laughs> ทุกวันนี้ไม่รู้ยังไอ้บ้านนี้ยังอยู่หรือเปล่า อ่ะต่อ
อันที่เรามีเหมือนกัน
อ่า
อันที่เรามีเหมือนกันก็จะได้ปิดตำนานของ WANNA ONE บั้มโซโล่ของแดเนียลหลังจากที่
<laughs> เป็น เอ่อของแดน หลังจากที่แบบเออจบออกมาแล้วก็มีดราม่าค่าย
จบออกมา แล้วก็เออ
อันนี้คือคือบัม
คอนคอนเน็กแล้วแหละ
บัมแรกเลย
เป็น color ของมี photobook เฮ้ยอะไร เพิ่งรู้ว่าแบบมันมีอะไรอะไรวะเพิ่งจำได้ซึ่งมันเหมือนกันปะซึ่งมันมีเป็นสติกเกอร์อะไรมาดู
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็ไม่เหมือนกัน คนละลูก
ที่จะแบบเป็นปี
แล้วการ์ดอะ การ์ดก็ไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกัน
อันนี้มันมีเวอร์ชั่นเดียว แต่ว่าเขาก็จะอันนี้
ใช่แต่ก็จะสุ่มการ์ดกับสุ่มเหมือนลูกปีเพราะว่าราคาก็เท่าที่จำได้ก็แอบแรงอยู่
สุ่มเออ รูปฟิล์ม แต่ก็แบบคือตอนนั้นแพงก็ซื้ออะเพราะว่าแบบถือว่าแบบดีใจที่เขาได้ตั้งบริษัทเอง
ใช่ตอนนั้นก็เหมือนเราก็ซื้อแบบตามร้านรับพี
เออใช่ใช่อันนี้อันเนี้ยพีมา
ในในใช่
อันเนี้ย พีตามร้าน หมดแล้ว
ช่วงที่เข้าด้อมจีน
อ่า
อ่า แล้วของ
ซึ่งด้อมจีนดูมีเยอะกว่าของเกาหลี
อันนี้เป็นของไลฟ์ น่าจะเป็นอัลบั้มสองของของไลฟ์เพราะว่ามันน่าจะมีอัลบั้มแรกเอออันเป็นอันนี้เป็นชื่อว่า
อ่า
Sunrise ก็จะเป็นแบบว่าคอน
การ์ดออกเป็นเหมือนแบบว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ไลฟ์ใน
ในอ๋อในแบบต่างๆแล้วซึ่งแล้วซึ่งอีแบบเนี้ยมันคือเพลงที่ต่างกันด้วยนะแบบเพลงเนี้ยคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้
อืม อ๋อ ก็คือถ้าของเกาหลีอะอัลบั้มหนึ่งอาจจะเปลี่ยนโลโก้ครั้งหนึ่งแต่อันนี้คือเปลี่ยนทุกเพลง
เออก็คือเพลงแบบธีมนี้คือเพลงนี้แล้วข้างหลังก็จะแบบเป็นเนื้อเพลง
อืม
เออเป็นแบบการ์ด release card อันนี้
สติกเกอร์ป่ะ
ใช่เป็นสติกเกอร์
โอ้โหให้สติกเกอร์แบบเยอะอะ
แบบว่าไลฟ์ในแบบต่างๆอ๋ออันนี้เป็นซีดีซีดีอยู่ในซอง
คือ ทำไมเอาซีดีใส่มาในซอง ทำไมไม่ built-in นี่ก็ซีดีเออ
มีสองซองเออมีสองที่อ่าน แล้วอันนี้ก็จะเป็น อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ก็ photobook ไง
ไม่อะไรนะ
อะไรวะ
อ๋ออันนี้เป็น unit
photobook
photobook แล้วก็มีการ์ด
การ์ดสุ่มปะ
ตัดสุ่มสุ่ม member สิบเจ็ดคนแล้วมันจะมีการ์ดทองด้วยนะ
อ๋อ feel แบบ
มีการ์ดธรรมดากับการ์ดทอง
ก็คือ feel แบบ limited
ใช่แล้วนี้ก็เป็นสแกนดู วี อาร์เหมือนจำไม่ได้แล้วว่าว่าสแกนแล้วแบบเจออะไรแล้วก็แบบสแกนในแอป
อ๋อ
WeChat บั้มจบการศึกษาแบบยุคสุดแบบล็อตสุดท้ายของไลท์ที่แบบว่าออก
คือบั้มเดียวกันแต่มีหลายอัน
มันมีทั้งหมดเพราะมันมี member สิบเอ็ดคนก็จะออกแบบว่าสิบเอ็ดปกซึ่งข้างในคล้ายๆกันแล้วก็จะมีปกที่เป็นแบบว่า
อ่า สิบเอ็ดปก
เออที่เป็นปกปกแบบว่าปกชื่อวง ปก original คือข้างในน่าจะแบบทุกอันน่าจะเหมือนกัน
ไม่ซึ่งเอาจริงๆด้อมจีนมันจะมีคนซื้อปกนี้เหรอวะถ้ามันเป็นแบบดูเป็นด้อมที่คิด main
อืมไม่ค่อยทุกคนก็จะซื้อแบบหน้าปก main ตัวเองซึ่งพอแบบว่านี่เป็นคนคิดวง
เออ ซื้อ main เออ
<laughs> ก็เลยซื้ออันนี้มาด้วย แล้วอันเนี้ยมันจะเหมือนขายพร้อมแพ็กเกจดู live streaming จบการศึกษาคอนจบการศึกษา
อ่า เปิดไงวะ
เปิดด้านข้างเป็นนั่นเลย
อ๋อ
อันนี้สอดไส้ <laughs> อันนี้สอดไส้มา
งง เดี๋ยวนะ เอามานี่ งง
อันนี้คือบัตรห้าพันห้าได้มาการ์ดเดียว
ไม่แล้วคือแล้วคือเนี่ยไม่รู้จักไลท์ไงเราจำหน้าไม่ได้ก็เลยเปิดมาแว็บแรก
คุณผู้เล็ดชัยนะครับ
มันแปลกๆหรือว่าแต่ว่าเออหรือว่าคงใช่ไลท์แหละอะไรอะไม่ใช่งง
สอดไส้มาเฮ้ยอันนี้ไม่เคยแกะเลยหรือว่า
อ้าว
อันนี้มีการ์ด สุ่มการ์ดซื้อแบบหน้าปก main ก็จะได้การ์ด main
อ๋อ
ไม่ต้องสุ่ม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
ก็คือการ์ดเป็นไปตามปก
โฟ เออแล้วก็จะได้ปก photobook แล้วก็ซีด
อ๋อแล้วก็เออีซีดีเป็นหน้า member
ซีดีแบบเป็นอะไรมัน อันนี้เป็น
มันติดแน่นอ่ะ
อันนี้เป็นโปสโปสการ์ดเขียนส่งไปรษณีย์ได้อันนี้ก็เป็นแบบ
อ๋ออ่าอ่าอ่า ซึ่งใครจะกล้าใช้ก่อนแอบคล้าย
ไม่ เนียนเนียนวะ
ๆก็เนียนอยู่
เนียนเนียนประมาณนี้
เออ
อันนี้น่าจะบั้มแล้วประมาณ แปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยเก้าสิบ
อ๋อก็ก็ ก็มาตรฐาน
เอ๊ะ หรือว่าพันก็ไม่รู้
ถ้าพันนี้แพงละ
จำไม่ได้จำไม่ได้แต่คือตอนนั้นก็คือมันมันเหมือนยอมซื้อเพราะว่ามันได้
เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วไง
เออสุดท้ายแล้วแล้วมันได้มาพร้อมกับรหัสเขาเขาเขาดูคอน
อ่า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 แต่ว่าซื้อมาพร้อมกันสามอัน
ทยอยก่อน
อ๋อ <laughs> นึกว่าซื้อทีเดียวพร้อมกัน
ตอนนั้นตอนนั้นมีมีมีหลักสูตรผ่อนแบบว่ามาจำมาจำอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นร้านมาจำใช่ใช่หรือว่าจ่ายไปก่อนครึ่งหนึ่งทำให้เราสามารถหมุนเงินได้ทัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า ก็คือของมาแล้วค่อยจ่ายอะไรอย่างนี้ อ่าอ่าอ่า ยังอีกยังจะเอาไปสอดไส้อีก
เดี๋ยวน้องยับ
ก็คือเราก็ข้ามมาไทยเลย
เข้ามาไทยเลยก็จะเป็นเออ
ลาดวัน
รัดวัน photo photobook
อ่าเล่มเดียวและเล่มแรกและเล่มสุดท้าย
เลยเออที่มี ที่ทำเพราะว่าไม่มีอัลบั้มมีแค่สิ่งนี้ออกมา
เออเออใช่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 
สิ่งนี้ออกมาที่เป็นแบบว่าอันนั้นเขา
ว่ามีงานแฟนไซน์
เรียนแฟนไซน์อันนี้ก็อันนี้ซื้อซื้อต่อมาเพราะว่ามาชอบ
อืม
LAZ one ทีหลังแบบไม่ทันเขาละ เขากับ
เฮ้ยอันนี้น่ารักโปสเตอร์น่ารัก
เตอร์ เออน่ารักสดใสสดวัยรอ แล้วก็การ์ดสุ่ม
อ่ะอ๋ออันนี้มีการ์ดด้วยใช่ไหม
มีการ์ดด้วยได้การ์ดพี่เจลมา
นี่จำไม่ได้ว่าได้การ์ดใคร อ๋อได้การพี่อูนึกออกแล้วได้กับพี่อู
แต่ซื้อมาแค่อันเดียวเหมือนกันปะหรือว่าซื้อหลายอัน
ใช่ใช่ซื้ออันเดียว
สถานที่ต่างๆดรีมเวิลด์
เออก็คือ photobook ดรีมเวิลด์เหมือนโปรโมทการท่องเที่ยวดรีมเวิลด์เออก็เป็น
อันแรกอันเดียวอันสุดท้าย คือถ้าพลาดสิ่งนี้ไปก็คือไม่มีแล้ว
ก็ไม่มีอีกแล้ว อ่ะ
อันที่
อันสุดท้ายแหละที่ที่ไม่เคยซื้อเหมือนอะไรหนักเท่านี้มาก่อน
เออ มีด้วยกันแต่แต่เอาแค่อันเดียวพอใช่
มีด้วยกันแต่เอามาแค่อันเดียวพอ
Good quality picture
เออ ซึ่ง
photo book
ซึ่งในเขาซื้อลุ้น fansign ช่วงช่วง
Blessing Thailand
fan con เหมือนกันมึงซื้อกี่อันอ่ะ
อืม อันเดียว
อ๋อ
รุ้นทรายเหมือนกันไม่ได้
เออ เออ
เพราะว่าอันเดียว
อ่าห้าอันก็ไม่ได้
อ๋อนี่ซื้อมา
<laughs> ไม่ใช่ซื้ออันเดียวแล้วไม่ได้ห้าอันก็ไม่ได้บางคนซื้อห้าสิบอันร้อยอันก็ไม่ได้ คืออันจริงมันมันใหญ่เกินใหญ่มากอ่ะ คืออันเนี้ยเอาจริงๆนะถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆไปดูคลิปบัตนะ
ไปดูคลิปที่บาสรีวิว
เออแต่คือให้ดูเฉยๆว่ามันหนาม
แล้วก็ถ้าใครโชคดีอ่ะมันจะมีตัวที่เป็นโพลารอยด์
เออซึ่งนี่ไม่ชอบไม่ดี
ใช่นี่ก็ดวงกุดไม่เหมือนกันแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นรูปที่น้องถ่าย
อ๋อเออเออเออ
แล้วมันก็จะเป็นการ์ดที่น้องเขียนข้อความไว้ข้างหลัง
อ๋อเออน้องเขียนข้อความไว้ให้ซึ่งของไอไทยเนี่ยอ่านไม่ออก
ใช่ใครบอกว่าติ่ง T-POP ไม่มี barrier ทางภาษา
<laughs> ไม่มีเออมี
น้องไทยคืออุปสรรคทางภาษา อ่านไม่ออก
แล้วเขียนเขียนเขียนอ่านไม่ออกแล้วเขียนยาวด้วย ไม่เป็นไรยอมแพ้ส่วนก็จะเป็นรูปวิว แต่เป็นรูปที่น้องถ่าย
ใช่เป็นรูปวิวที่น้องถ่ายแล้วก็แบบน้องน่าจะเลือกมาให้เราเรา
เออ
มาร์กกับ เอ เอ จะเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเออเพราะว่าเป็นแบบ
ด้วยเด็กอินเตอร์
ถนัดภาษาอังกฤษมากกว่า
เด็กอินเตอร์ ก็เป็นการฝึกภาษาไปในตัวส่วนถ้าใครอยากฝึกภาษาไทยอ่านลายมือน้องไทย
อันนี้ตำนานอ้าว กูว่าไม่แบตหมดก็เมมเต็ม
อีกนิดนึงน่ะ
เอออีกนิดนึง
ตำนานมิดไม่แมทอ่ะ
เรากำลังจะพูดเลย จบแบตหมดช่างแม่งไปกินข้าวดีกว่า